อ้าวได้เริ่มได้
อัง
มิกมากินส้มโอด้วยกัน อันนี้เป็นส้มโอที่เราแบบอะไรนะ โคตรอร่อยอ่ะใช่ไหมมิกใช่ไหมเจ
เออใช
แดกไปแล้วรูปหนึ่งดูผลงานนะครับเราจะพาไปดูเศษเปลือกที่เรากินไปแล้วนะครับ
่
นี่นะครับอันนี้คือลูกที่แล้ว
เร็ว
ตกอยู่ในท้องเราเรียบร้อยแล้ว
หวานมาก
พอดีแบบจริงๆก็อยากชวนเพื่อนมากินด้วยนะแต่แบบว่ามันฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พอ
มันเปิดปัญหาติดขัดหลายอย่างมากก็เลยแบบ แดกกันเอง โคตรแซ่บอ่ะ
เร็วมิก จะไม่ทัน
แค่นี้แหละเด้อเจอกันพรุ่งนี้ ไร้สาระเนาะว่างจัด มันไม่เห็นหน้าเขาเลยว่ะ โอ้ยมัว ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมผมเป็นงี้เนี่ย ขอรอหน้ากระจกแป๊บนึง bye bye เจอกันพรุ่งนี้ จะพยายามเก็บส้มโอไว้ให้นะถ้ามันจะยังไม่เน่าถ้ามันเน่าแล้วก็แสดงว่า
หมด
หรือถ้าไม่เหลือก็แสดงว่าหมดแค่นั้นนะเจ bye bye หน่อยเจ bye bye
โอ้ยโอ้ย แล้วจะตามมาได้ อืม